สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มารอบดาวแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ 280อันเนี้ยในนี้คือไม่มานะคะ แต่มาตรงนี้นี่มา 25 เด่นนะฮะ เดี๋ยวนี้มาซ่อมให้นะทุกคนไม่เป็นไรค่ะ ไม่มาก็คือไม่มา เดี๋ยวมาซ่อมให้
เอาเหล้าขาวเล็กคนเลย ออมสินมาฝากตังค์ไว้ไหม15 บาทอ่ะ
ไม่เจอใครเลยจ้า
บอกไว้ปิดไว้ก่อนได้ไหม
พรุ่งนี้เขาอาจจะมาก็ได้
นี่คนตรงนี้
หนูก็จะเขาอาจจะยังไม่กลับก็ได้ จะไปรู้ได้ยังไงเรา นี่มีน้ำเต้าหู้นะพี่ <coughs> น้ำเต้าหู้
ต้องเอาผ้าไปบ้านแล้ว
3 ดาวนะ
แหม
38157
แม่ว่าจักรยานมันสวยดีเลย สวยเลย ล้อมันสวยอ่ะ แพงมาก รถมันดีแล้วรถมันอยู่นานแล้ว แต่ว่าแม่ง รถบัสทิ้งลงมาต่อ แล้วดีแล้ว
อืม ไปอะไรดี15อยู่ในตารางหมดแล้วแหละแต่ว่าอยากเจาะให้นะ เบิ้ลก็ตามตาราง 7 3ตัวอะไรดี 5 538 583หรอ538เหลือ835ดี1 817
ได้ นั่น
พรุ่งนี้วันเสาร์36ค่ะ32 36 39 62 65 69 32 36 39 62 65 69นะคะ ถ้าสลับตัวเด่นนะ แต่เราไปตามสูตรนี่แหละ ครบไหม ครบแล้วนะคะ32 36 39 81 84 87 10 14 17ใช่ ประมาณนี้แหละนะสำหรับดาววันนี้ไป138ก็พอแล้วคนแล้วก็เติม5เข้าไปอ่ะ วิน385ก็ได้นี่จะบอกนี่นี่ นี่จะบอก นี่ เหมือนเมื่อวานเหมือนเมื่อคืนเลย149นะประมาณ14นะทุกคน ปวดสมองนะ <laughs> คำนวณแล้วแบบ ไม่รู้อ่ะทุกคนประมาณนี้ วันนี้มี3ดาวมะรืนนี้มี พรุ่งนี้มะรืนนี้มี2ดาวจบไปแล้วนะขอให้โชคดีนะคะทุกคน